สวัสดีครับใครกำลังมองหาวัวแม่ลูกนะครับใครกำลังมองหาวัวแม่ลูกนะครับวัวแม่นี้ได้ลูกตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับได้ลูกตัวนี้เป็นตัวที่สองแม่สูงอยู่ประมาณเมตรสี่สิบสองถึงเมตรสี่สิบสี่นะครับเมตรสี่สิบสองถึงเมตรสี่สิบสี่เป็นลูกเพศเมียนะครับเป็นลูกเพศเมียทำเขาเรียบร้อยนะครับทำเขาเรียบร้อยดูครับหนาย่นนะครับลูกเพศเมียนี่ครับแม่สูงร้อยสี่สิบสองถึงร้อยสี่สิบสี่นะครับไป ลำเนื้อลำตัวดีนะครับเชื่องแม่ลำเนื้อลำตัวดีนะครับเชื่อง นี่ครับใครกำลังมองหาวัวแม่ลูกนะครับใครกำลังมองหาวัวแม่ลูกเบอร์ใหญ่ๆนะครับเราเอาคู่นี้พิจารณาดูครับ แม่ได้ลูกตัวที่สองนะครับลูกเพศเมียนะครับลูกเพศเมีย ดูบั้นท้ายครับ นี่ครับ ราคาแม่ลูกนะครับราคาแม่ลูกลูกเพศเมีย หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขาถกบัวถอนซี่โครงสุดมดลูกไหลผสมไม่ติดยินดีคืนเงินคืนวัวในราคาที่เราซื้อขายกันจริงนะครับ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ